สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius ครับ เจอกันเป็นประจำทางวิทยุจุฬาวันจันทร์สี่โมงครึ่งแบบนี้ แล้วก็วันเสาร์รีรันอีกครั้งหนึ่งตอนห้าโมงครึ่งมาดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและหลักคิดด้านการตลาดครับ กับดรเอกก์ ภทรธนกุล ประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จากจุฬาลงกรณ์ Business School และผมเล็กมนชัย วงศ์กิติไกรวัล บรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจจากสำนักข่าว The Standard ครับแม่อาจารย์ คราวที่แล้วจัดรายการเนี่ย feedback ดีดีเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิด CEO
โอ้เป็นแนวคิดที่ ผมคิดว่ายังย้ำอีกครั้ง ถ้าท่านยังไม่ได้ดูต้องรีบกลับไปดูว่าไม่จำเป็นต้องเป็น
ฮะ
CEO เป็นผู้นำก็ได้ครับ
ครับ
เป็นผู้นำก็ได้ครับเออเป็นเป็นหัวหน้างาน หรือวันหนึ่งอยากเป็นผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าอยากเห็นศาสตร์ง่ายๆที่สนุกสนุกในแบบของคนที่เป็น CEO ดูแลองค์กรใหญ่มหาศาลคุณยนต์โภคทรัพย์ ดูแลเซ็นทรัลทั้งกรุ๊ปประธานเซ็นทรัลกับคุณคุณธนวงศ์อารีรัชกุล
ครับ
ซึ่งเป็นท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอส ซี จี Packaging นะครับซึ่งองค์กรแสนล้าน
ครับ
ดูแล Packaging เป็นกว่าแสนล้านเนี่ย ท่านบริหารจัดการคนบริหารจัดการงาน บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆและ
อืม
digital disruption ที่เข้ามายังไง
ฮะ
ครับ
อันนี้ก็ติดตามได้ย้อนหลังผ่านทางคลิปของ cu radio ของเราไปดูได้เลยในรายการ
ครับ
Biz Genius
ครับดูทาง YouTube ก็ได้ดูทาง Facebook ก็ได้
ฮะ
ครับ
หลายช่องทางน่าดูนะฮะ แต่มาวันนี้อาจารย์ยังมีเนื้อหาที่ขยายความต่อจากงานที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ อันนี้เนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดี
ใช่ คืองานย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงาน CEO Exclusive Forum ความเดือดร้อนของชาว
ครับ
เอส ซี จี ในธุรกิจ Packaging ก็คือว่าคือบริษัทใหญ่มาก แล้วก็ทุกคนก็อยากฟังว่าวิทยากรดีๆอะไรเงี้ย แต่ว่า
ฮะ
ขนาดคนข้างในเองอ่ะเขายังไม่ให้เข้าเลย คือเขาให้เข้าเฉพาะลูกค้าที่เป็น
อืม
CEO
ฮะ
ของบริษัทเท่านั้นเข้าไปในงานแล้วก็ไปฟังเรื่องราวดีๆ
ฮะ
คือคือห้องมันจำกัดไม่อยากไม่ไม่อยากให้คนอื่นฟังแต่ว่าอยากให้ Exclusive
ฮะ
เนื้อหาแบบพิเศษมาก แล้วก็ได้เอามาสะท้อนแล้วก็มาคุยกับท่านออกรายการอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาคุยเพิ่มเติมให้อีก เพราะว่าคราวที่แล้วเราคุยกันถึงสองวิทยากร
ครับ
ก็คือคุณยนต์กับพี่ต่อธนวงศ์ทีนี้เหลืออีกสามวิทยากรนะครับก็คือคุณอมรเทพ จาวลา ซึ่งดรอมรเทพเนี่ยท่านเป็น Senior Director ของ CIMB คือศูนย์วิจัย CIMB แล้วท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์พูดสนุกมาก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวเป็นภาพ macro ว่าเอ๊ะโตไม่โตปีหน้าอะไรน่ากลัวความสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรยังไงบ้าง แล้วจำง่ายๆยังไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปีหน้าในมุมมองของ macro
อืม ฮะ
ดอกเบี้ยจะขึ้นอีกไหมดอกเบี้ยนโยบายโตเนี่ยที่บอก จี ดี พี โตกันมาตลอดปีหน้าโตอีกไหมแต่ต้องต้องระวังเรื่องความเสี่ยงอะไรบ้างภาพรวม
ครับ
เงินบาท
ฮะ
ปกติแข็งค่าขึ้นหรืออ่อนค่าลงเมื่อจะมีเลือกตั้ง
อืมนั่นน่ะสิ
แล้วคนคนวันนั้น คนหูผึ่งมากเลยเพราะว่าหลายบริษัทเขานำเข้าส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นลงของค่าเงินบาทมันกระทบกับชีวิตเขาโดยตรง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคุณดั่งใจถวิล อนันตชัย ซึ่งท่านเป็น ซี โอ โอ กับ เอ็ม ดี ของ INTECH ประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยที่มีชื่อเสียง ก็มาคุยให้ฟังว่าลูกค้าเนี่ยตอนนี้ยังไงบ้าง
ครับ อ๋อฮะ
ครับ
ก็จะได้อะไรที่เป็นทั้ง Macro แล้วก็ไมโครก็คือข้อมูลระดับบริษัทระดับองค์กรในภาคธุรกิจด้วย
ครับ ครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ใน panel discussion ก็คุยกันกับท่านผู้ใหญ่สองท่าน คุณยนต์กับคุณธนวงศ์เนี่ยโดยที่ผมสะท้อนในมุมของคนที่เป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ก็แล้วกันว่าเราเจอนิสิตคนน้องๆใหม่ที่กำลังเข้าเข้าเข้ามาทำงานในบริษัทต่างๆเนี่ยท่านต้องเตรียมรับเขายังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ
แล้วในข้อมูลทางด้านวิชาการเนี่ยปีนี้ต้องเตรียมกลยุทธ์อะไรไว้รอรับ อย่างนี้ครับ
อืม ฮะ
ก็เลยคุยกันสนุกสนานมากเลย ก็เลยต้องเอาอีกสามคนนี้แหละนะครับรวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยมาคุยให้ท่านฟังวันนี้ในเนื้อหาว่ามีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจ
ครับงั้นเราเริ่มจากของทางผู้บริหารจาก CIMB ก่อนดีไหมฮะมองภาพใหญ่ๆของเศรษฐกิจให้เห็นเหมือนกันเลยปีหน้าเป็นยังไงไปปีนี้สิเป็นยังไง
ครับ ท่านก็พูดอยู่เสมอว่าเป็นความเห็นส่วนบุคคล
ครับ
ถ้าท่านที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็จะทราบว่ามันเกิดขึ้นจากการพยากรณ์ดูปัจจัยต่างๆหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นความเห็นจากการที่ท่านวิเคราะห์มาดังนั้นก็ชัดเจนก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเป็นความเห็นส่วนบุคคลของท่านผู้วิเคราะห์นะครับแล้วก็ สิ่งที่วันนั้นท่านบอกก็คือว่าอย่างหนึ่งคือ ง่ายๆโตไม่โต คำตอบคือดูจากการวิเคราะห์แล้วน่าจะโต
อืม
ก็ให้โตอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
โตจากอะไรโตจากท่องเที่ยวท่องเที่ยวเริ่มกลับมาท่องเที่ยวที่กลับมาเนี่ยก็จะเป็นท่องเที่ยวของจีนเพราะว่าจีนเนี่ยหายไปพักใหญ่แล้วก็เป็นปกติเขาก็จะกลับมานะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วแล้วก็เริ่มเห็นแล้วก็มากกว่านั้นก็คือมาเลเซียเองก็ยังทำได้ดีอยู่ครับนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามาแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นนะครับกลุ่มที่น่าสนใจถัดไปก็คือเรื่องของตัวอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ว่าตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ยังเป็นกลไกขับเคลื่อนสำคัญนะครับกลุ่มที่เป็นเรื่องของการขนส่ง
ฮะ ฮะ
นะครับ แล้วก็คมนาคมก็ยังสำคัญโอ้ปีที่แล้วรถยนต์โตมากเรานึกว่ารถยนต์ไม่โตรถยนต์โตเกือบ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะจังฮะ
โอ้น่าสนใจมากแล้วก็ดูตัวเลขกลายเป็นว่าขนส่งก็โตนะครับตัวเลขที่ออกมาไปรษณีย์ไทยปีที่แล้วโต
ครับ
ครับมากกว่านั้นก็คือเคอรี่เคอรี่ก็โตเยอะมากแตะหมื่นล้านมั่งนะครับ
อืม
ก็โตเร็วมากจาก หกพัน ขึ้นหมื่นนะคุณเล็กนะครับก็มีการคาดการณ์กันแบบนั้นกำไรก็ขึ้นเป็นพันล้านโตรวดเร็วมากแล้วก็
ครับ
Lalamove ประกาศออกมา ขนาดส่งไปส่งมาอยู่ในกรุงเทพและเมือง
ฮะ
สักไม่กี่เมืองเนี่ยยังตั้งเกือบ สองพัน ล้าน ก็ปุ๊บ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 แล้วก็เนี่ยคนไทยทำเก่งมาก
โอ้ เห็นชัดเจนว่าพอตลาดมันเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนขนส่งก็เปลี่ยนตาม
ใช่ก็อีคอมเมิร์ซอะเนาะหรือว่าตัว
ฮะ
ไลน์ แมน ที่เราสั่งอาหารเองก็ตาม เขาก็ไป co กับ Lalamove Lalamove ก็ได้การส่งของ ไลน์ แมน ก็เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย ก็ทำให้เราได้เห็นรูปแบบการทำงานร่วมกันในแบบ sharing economy ที่คุยกันเยอะๆนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโต แล้วก็น่าสนใจทีนี้ประเด็นถัดไปคือแล้วดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเพิ่งขึ้นมารอบหนึ่ง
อืม ครับ
คือดอกเบี้ยขึ้นปั๊บเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายของตัวแบงก์ชาติขึ้น ดอกเบี้ยของแบงก์พาณิชย์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งปีนี้มีสิทธิ์ขึ้นอีกไหมมันจะมีสองมันจะมีหลายแบบคือขึ้นแล้วคงที่ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วขึ้นอีก
อืม
ก็
อืม
ความเห็นส่วนตัวของท่านวิทยากรบอกว่าน่าจะมีสิทธิ์ขึ้นได้อีกสักครั้งหนึ่ง
อ้อฮะ
ครับ
ก็คือขึ้นแล้วก็ประชุมรอบหน้าหรืออาจจะอีกไม่กี่รอบถัดไปอาจจะขึ้นอีกรอบ
แต่คิดว่าน่าจะอีกหลายเดือนน่าจะท้ายๆปีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ท่านต้องเอามาคิดเสร็จแล้วเนี่ยอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆที่สุดทางประเทศเราในปีนี้คงไม่ใช่เรื่องอื่นยังไงก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
ครับในมุมนี้เนี่ยคำถามคือเลือกตั้งเนี่ย ค่าเงินโดยปกติรอบที่แล้วเนี่ยอ่อนลงหรือแข็งขึ้นแล้วก็ไปดูมาสุดท้ายแล้วท่านบอกว่าแปลกมากปกติค่าเงินมันควรจะอ่อนลงเพราะว่ามีความไม่ไม่ไม่เสถียรแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างประกอบกันสุดท้ายแล้วรอบที่แล้วแข็งขึ้นในวันนี้เนี่ยค่าเงินประเทศไทยแข็งจะตายอยู่แล้ว
อืมอืม อ้อฮะ อืม
ก็มีสิทธิ์ที่จะแข็งขึ้นอีกในรอบนี้
ฮะ
ครับก็นี่จะสามสิบบาทอยู่แล้ว
น่าคิดมากเลยนะฮะว่าความต้องการถือเงินบาทมันเยอะขนาดนั้น
ใครเดือด ก็เขาบอกว่านี่เป็น saving haven เหมือนกันคือเหมือนทองเงินบาทนี่มีความคล้ายทองขึ้นไปทุกทีคือรักษารักษาเสถียรภาพไว้ได้ดีรักษามูลค่าไว้ได้ค่อนข้างดีมากเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆคือเงินบาทไม่ค่อยถูกกระทบครับก็เลยกลายเป็นลักษณะคล้ายๆทองคือจะขึ้นจะลงอะไรเดี๋ยวก็เนี่ย
ฮะ
ถือไปนานๆมันโอเค ก็เลยกลายเป็น saving haven ในรูปแบบหนึ่งของคนจำนวนมากในการลงทุนเงินบาทก็ตอนนี้แข็งนะครับเงินบาทแข็งใครเดือดร้อน
อืม ฮะ
คำตอบคือมันก็ไม่คนส่งออกก็นำเข้า
ฮะ
คำตอบก็คือคนที่ส่งออกก็จะเดือดร้อนหน่อยเพราะส่งออกเอาของออกไปได้เงินดอลลาร์ได้เงินยูโรกลับมาเอามาแลกเงินบาทได้น้อยลง
อืม อ่าใช่จากเงินไป กลับมาเป็นรายได้สิบล้านอาจจะเอ๊ะเหลือสักเก้าล้านห้า
มันหายจริงๆนะคุณเล็กหายห้าแสนนี่มันตกใจนะ
ฮะ ฮะ
เงินห้าแสนบาทเนี่ยมันโอ้โหครึ่งล้านนะอย่างเงี้ยเป็นต้นคือค่าเงินก็เลยมีความสำคัญสำหรับคนที่นำเข้าส่งออกค่อนข้างมากก็เลยฟันธงไว้ว่าปีนี้จะแข็งขึ้นอีก
อืม ฮะ โอ้ฮะอันนี้คือโตไหมโตอีกเรื่องหนึ่งคือค่าเงินก็มีสิทธิ์จะแข็งขึ้น
ครับแล้วก็มากกว่านั้น ที่ผมชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมมากก็คือ คุณอมรเทพเล่าให้ฟังว่าถ้าจะเปรียบประเทศไทยเนี่ย ก็ขอตั้งชื่อเป็นคำว่า Durianomics
ฮะเป็นยังไงครับ
Durian ก็ทุเรียน nomic ก็ economic คือเศรษฐเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจแบบทุเรียน คือดูข้างนอกจะดูแข็งแข็ง
อืม
แล้วก็พอจิ้มเข้าไปปั๊บเละ
หมายถึงข้างนอกดูดีใช่
ครับ
ข้างนอกดูแข็งแกร่งดูมั่นคงใช่ข้างในอ่อนยวบยาบเอออาจารย์อาจารย์ ทางดรอมรเทพนี่เขาหมายถึงอะไรฮะอะไรที่มันยวบ
อ่าก็ อะไรที่มันแข็งก่อนก็ได้หรืออะไรที่มันยวบข้างในนะครับอะไรที่มันที่แข็งแข็งนี่คืออะไรที่มองมาจากข้างนอกเนี่ย
อ่าฮะ
การลงทุนจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยภาพก็จะดีฉละแล้วก็มากกว่านั้นคือเวลามาท่องเที่ยวถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวมองประเทศไทยก็จะอารมณ์ประมาณนี้คือประเทศไทยถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติอะไรอารมณ์ประมาณนี้มันจะดูแข็งแรง
ครับ
และนักท่องเที่ยวก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณเล็ก
อืม
แป๊บๆเนี่ยเราก็เคยหวังเมื่อหลายปีที่แล้วบอกหวังสิบล้านคน
ฮะฮะฮะ
สิบล้านคนครั้งเวลานักท่องเที่ยวก็จะเรียกกันเป็นคนครั้งเราก็บอกว่าสิบล้านคนครั้งสิบล้านคนครั้งเราอยากชนะมาเลเซียวันนี้ไม่ต้องดูมาเลเซียแล้วนะครับประเทศไทยปาไปสามสิบล้าน
ฮะ ฮะ อืม
วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้คนครั้งมหาศาลแล้วก็เป็นกลไกและเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแท้จริงก็คือการท่องเที่ยวอันนั้นในมุมภาพข้างนอกมองเข้ามามาเที่ยวดีไหมสนุกไหมอะไรเงี้ยมันก็จะดีอะนะแต่พอเข้ามาปั๊บเนี่ยอะไรที่อยู่ในประเทศตอนนี้เนี่ยถ้ามองไปเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเองก็จะเห็นถึงความฝืดเคือง
ฮะ ครับ
คือไม่ได้เงินแบบโอ้โหหรูหราร่ำรวยฟึบฟับขนาดนั้นมากกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตร ใน sector เกษตรเองเนี่ยตัวเลขไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในก็จะนิ่มๆเละๆหน่อยแล้วข้างนอกก็จะค่อนข้างดูดีแข็งแรง
อืม ภายนอกดูดีละแต่ภายในคือการบริโภคก็คือกำลังซื้อของคนในประเทศรวมไปถึงอย่างที่อาจารย์พูดคือภาคการเกษตรราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยอะไร
แล้วผมก็คิดว่าโอ้โหคุยได้อีกนะคือ มันทำให้มันสะท้อนความเป็นเศรษฐกิจไทยมากเลยนะคุณเล็กคือ
ฮะ
ทุเรียนมันเป็นผลไม้ที่ไม่เคยเหมือนใครเศรษฐกิจไทยก็เป็นเศรษฐกิจระบบที่มันไม่เคยเหมือนใครและตำราก็อธิบายยากมากจริงๆอ่ะก็ชอบคำว่า Durianomics มากแล้วบางคนก็รู้สึกว่าทุเรียนหอมอันนี้คิดเอง
ฮะ อืม
บางคนก็นึกว่าทุเรียนเหม็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ชอบเศรษฐกิจธุรกิจแบบไทยบางคนก็ไม่ชอบเศรษฐกิจธุรกิจแบบไทยแต่ไม่มีใครกลางๆนะจะมีแบบชอบไปเลยคือโอ้โหทุเรียนอร่อย
ฮะ
กับพวกที่แบบเหม็นกินไม่ได้เลย
อืมอย่างน้อยก็ยังดีก็คือ คนทั่วโลกมองเหมือนกันหมดว่าหนึ่งราคามันสูงและสองมันก็เป็นที่ต้องการ
ครับ
<laughs> ใครๆก็ต้องอยากเป็นที่ต้องการทั้งนั้น
<laughs> และคนจีนชอบเห็นไหมคนจีนมาจริงจังมากเลยเออจริงๆมันอธิบายได้หลายอย่างมากเลยนะไอ้
<laughs> เออ
Durianomics เนี่ยแต่ว่า คุณอมรเทพดรอมรเทพนะครับกรุณา ตั้งคำถามไว้ดีแต่ว่าไม่ได้ตอบอย่างจริงจังหรอกท่านก็ลองคิดดูก็แล้วกันแล้วก็บอกว่าแล้วแต่ว่าจะคิดยังไงคือต่อไปอ่ะเราจะกลายเป็นข้าวเหนียวทุเรียนหรือเราจะกลายเป็นทุเรียนทอดเพราะทุเรียนทอดเนี่ยมันจะแข็ง
ฮะ
ทั้งนอกทั้งในแข็งหมดเลย
อืม
กินกรอบหอมหวานมัน หอมไม่ต้องเยอะมาก
ฮะ
ไม่มีใครบ่นว่าเหม็น ในขณะเดียวกันบางเราจะกลายเป็นข้าวเหนียวทุเรียนที่เละขึ้นกว่าเดิม
อืม
ไม่รู้ แต่วันนี้เนี่ยเราเป็น Durianomics อ่าดีมากเลยครับ
ฮะอันนี้คือมุมในภาพใหญ่ อีกส่วนหนึ่งก็คือมุมที่เป็นไมโคร มุมที่เป็นภาคธุรกิจ ที่วิทยากรอีกท่านหนึ่งก็ไปคุยกับ ผู้บริหารคุยกับภาคองค์กรมา
ครับก็มีคุณดังใจถวิล อนันตชัยนะครับพี่อ้อมเนี่ยก็เป็นที่รู้กันในวงการการตลาดว่าเป็นคนที่ข้อมูลเยอะฟันธงเรื่องราวน่าสนใจ เวลาที่เราฟังพี่อ้อมก็จะเพลินเพราะว่าพี่อ้อมพูดสนุกแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนดีมาก
ครับ
มีคำที่ติดใจที่จริงเรียนรู้เยอะมาก ก็แต่คำที่ติดใจที่ต้องเอามาคุยกับท่านเนี่ยคือให้ เข้าใจคำว่า prosumer
Prosumer รู้จักแต่ consumer อาจารย์
เพราะว่า sumer นี่มาจาก consumer อย่างที่คุณเล็กบอกคือผู้บริโภค
ฮะ
แต่ต้องเป็น professional
อืม
prosumer ก็คือเป็น คนที่เป็นผู้บริโภคเหมือนเดิม แต่มีความเป็นมืออาชีพ
ยังไงครับ
คือหลอกเขาไม่ได้นะเขารู้นะว่าหลอก
ห้า
แล้วก็หาข้อมูลนะก่อนซื้อไม่โดนหลอกขายงงๆ ง่ายๆ อีกต่อไป งั้นยุคนี้ลูกค้าทำตัวเป็น prosumer เยอะขึ้น แล้วถ้าสมมติว่าเขาซื้อแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามความคาดหวังเขาก็พร้อมนะที่จะยืนหยัดแล้วก็เขียนบ่นเขียนว่าเล่าต่อไม่หยุดไม่หย่อนกับเราได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองเขาเป็น consumer ให้มองเขาเป็น prosumer จะเข้าใจเลยว่าพฤติกรรมการซื้อของวันนี้เป็นอย่างไร
อืมก็ก็สอดคล้องทีเดียวนะฮะสำหรับผู้บริโภคที่เดี๋ยวนี้ฉลาดซื้อฉลาดเลือกเปรียบเทียบข้อมูลก่อนจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่เนี่ยเทียบเสมอเลยทุกอย่างเลย
อืมคุณเล็กเป็นไหม
เป็นฮะคือไม่แน่ใจว่าใครเป็นเหมือนผมอาจจะซื้อโทรศัพท์ซื้อปากกาซื้ออะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องให้เงินกับมันนิดสักนิดนึงเนี่ยก็ search Google ดูตลอด
ครับ
บางทีใส่คำว่าพันทิปเข้าไปด้วยเพื่อดูว่าคนพูดถึงมันยังไง
ครับ แล้วก็จริงๆก็จะมีคนจำนวนมากไม่ใช่แค่ search หาแต่ถ้าใช้แล้วจะพยายามอธิบายให้คนอื่นทราบ
อืมฮะ
คือรีวิวตลอดไปโรงแรมปั๊บเนี่ยรีวิวเข้า Trip Advisor ตลอดไปโรงแรมปั๊บเนี่ยคือไม่ได้รีวิว ธรรมดาเป็นรีวิวอย่างจริงจัง
ฮะ
ว่าดีไม่ดียังไงตรงไหนต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้างเขาเป็นมืออาชีพมากแล้วคนอื่นเรียนรู้จากเขายิ่งมีคนมาชมเขาเขายิ่งเป็นแล้วก็ดึงคนอื่นมาทำอย่างนี้ด้วยมันทำให้เกิดรูปแบบการคิดใหม่ๆว่าบริษัทเองต้องระมัดระวังในการที่จะใช้ข้อมูลข่าวสารและการใช้สื่อต่างๆมากเพราะว่าเรามี prosumer เต็มไปหมดเลย
ฮะ อืมอืม ฮะ อย่าอย่าคิดว่าเอ๊ะก็แค่คนคนเดียวก็คงไม่เป็นอะไรหรอกก็เขาไม่พอใจก็เรื่องของเขาไม่ได้เลยมันอาจจะแพร่กระจายกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ในวันข้างหน้า
ครับ จริงๆครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งต่อเชื่อมกันก็คือ prosumer ไม่สามารถยอมรับ half half truth ได้
Half truth คืออะไรครับ
คนคนการตลาดในยุคหนึ่งอะบอกว่าอะไรไม่ดีก็อย่าไปบอกเขาบอกแต่เรื่องดี
อืม เอ๊ะมันทำ ผมคุ้นๆจังมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาราสาวท่านหนึ่งแล้วเคยเป็นนางงามและท่านก็เป็นด็อกเตอร์ด้วยบอกว่า
ครับ
พูดชื่อตัวเขาบอกฉันเป็นคนตรงๆอะไรดีก็ว่าดี
ครับ ครับ <laughs> ไม่รู้จักเลย
<laughs> แต่อันนี้
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์พูดคือให้บอกแต่ดีๆ ไม่ดีอย่าไปบอก อันนี้คือที่คนมักจะชอบใช้กัน
ใช่ ครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาห้ามทำสิ่งที่ต้องทำคือบอกไปตรงๆจริงใจที่สุด เพราะสุดท้ายถ้าเขาเขาลูกค้ารับไม่ได้แม้แต่ half truth สมัยก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าเออเออปิดตาข้างหนึ่งฟังได้ คือถ้าไม่ดีก็ต้องบอกด้วยว่าไม่ดี
ฮะฮะ
ไม่จริงก็ต้องบอกว่าไม่จริง เกิดขึ้นแล้วก็ยกตัวอย่างเคสเลยนะครับ เคสของสายการบินแห่งหนึ่ง เป็นโฆษณาสุนัขตัวหนึ่ง
อืม
เป็นสุนัขที่เก่งมาก คือพอเรียกขึ้นไปบนเครื่องปั๊บ ตอนที่เครื่องจอดอยู่เนี่ยเป็นสุนัขที่ฝึกมาเป็นพิเศษเลย
ครับ
ก็คือให้ดมมีคนลืมกับลืมกระเป๋าสตางค์ลืมโทรศัพท์มือถือลืมปั๊บ
ครับ
พอดมปั๊บจับใส่กระเป๋าของน้องหมา น้องหมาจะวิ่งวิ่งวิ่งหาคนในสนามบิน แล้วก็จะไปเขี่ยเขี่ยบอกว่ากระเป๋าเธอเอ้ยเธอลืมของไว้
อืม
นี่สายการบินแห่งนี้ หลังจากนั้นสามารถที่จะวิ่งไปหาคนที่ทำของหายทำตุ๊กตาหายสำหรับเด็กๆว่าบางทีเด็กทิ้งตุ๊กตากับพื้นอะไรอย่างเงี้ยวิ่งหาให้ตลอดเลย
ฮะฮะ ฮะฮะ
ตัวนี้คือเจ้าหน้าที่คนสำคัญของการทำ lost and found คือหาของหายได้เจอของสายการบินเรา
เออกลายเป็นน่าประทับใจนะ
น่าประทับใจมาก
นึกถึงตอนเด็กๆถ้าเกิดผมถือตุ๊กตาไปไหนแล้วถ้ามันหายเนี่ยผมคงจะร้องไห้
ถือตุ๊กตาด้วยเหรอ
<laughs> หมายถึงถ้าเป็นพวกตุ๊กตาเออ
หมายถึงหุ่นยนต์กันดั้มใช่ไหม
เปล่าดราก้อนบอลแซด <laughs> อ่ะกลับมาที่เรื่องอาจารย์ต่อฮะ
อ๋อ ปรากฏว่าก็โอ้โหคนก็น่ารักมาก น้องหมาอยู่ตรงไหน มันเป็นหมาบีเกิลด้วย
อ่ะ
บางคนชอบหมาขาสั้นๆ ก็ต้องบอกว่า เอ๊ะ อยู่ตรงไหนอยากไปจังเลยสนามบินจะไปถ่ายกับน้องตัวนี้ ปรากฏว่ายังไม่ทันสองวัน ซี อี โอ ต้องออกมาบอกว่าขออภัย มันไม่ได้มีจริง มันแค่อธิบายว่าเราตั้งใจดีกับลูกค้าเฉยๆ
แต่เรื่องหมาไปหาตุ๊กตาอะไรแบบนี้มันไม่เกิดขึ้น
ไม่มีจริงมันเป็นแค่สัญลักษณ์ว่าเราเนี่ยจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาคุณให้เจอ แต่มันไม่ได้มีหมาตัวนี้จริง โอ้โห
โอ้ คนก็รู้สึกรู้สึกอ้าวตายแล้วฉันตกหลุมรักน้องหมาไปแล้วอะ
ใช่ มันเป็นเรื่องเป็นราวจนสุดท้ายต้องขอโทษขอโพยเป็นเป็นเรื่องใหญ่มาก และไม่เกี่ยวข้องกับสายการบินเลยแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่จนกระทั่งว่าลูกค้าอาจจะไปพูดถึงขั้น เอ๊ะ ขนาดเรื่องนี้ยังเอามาโกหกเลย แล้วเอามาเล่นเลย แล้วทำมาทำเป็นเหมือนเป็นของจริงแต่มันไม่มีจริง
ฮะ
แล้วที่บอกว่ามีมาตรฐานการบินมีจริงหรือเปล่า
อืมก็คุณพูดคุณยังพูดไม่หมดเลยนี่
เออ
เรื่องแค่นี้คุณยังพูดไม่หมดแล้วเรื่องอื่นๆคุณจะพูดหมดไหม
แล้วลูกค้าไม่ยอมฟัง สุดท้ายก็ต้องขอโทษขอโพยกันมากเลย
อ่า
นี่คือ half truth คือมันเขาไม่ได้โกหก แต่เขาพยายามจะบอกความจริงไม่หมดดูนะครับคุณเล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนมันเหมือนยอมได้ทางการตลาดวันนี้เนี่ยมันจะยอมไม่ได้เลย
อืม
นี่คือ half truth
ก็เดี๋ยวนี้เป็นทั้ง prosumer และเขาก็ไม่ชอบ half truth
แล้วยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่จริงอ่ะผมก็ได้เห็นตัวนี้เหมือนกัน แล้วถ้าท่านไปดูเคสโฆษณาไทยเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีโฆษณาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยคือเป็น
ครับ
บุคคลท่านหนึ่งตั้งชื่อเลยเรียบร้อยใส่ชุดเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์
ครับ
เสร็จแล้วก็มาบอกว่าคือคนไทยต้องเข้าใจแล้วก็คุยเป็นภาษาวิชาการเลยว่าเราจำเป็นต้องมีศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนในประเทศไทยเพราะเรื่องอะไรยังไงนี่โอ้ยคุยใหญ่ดังมากว่าแล้วพี่คนนี้เอ้ยพี่คนนี้ฉลาด
อ่าอ่า ฮะ
เก่งมากเลยพี่คนนี้ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน
เออนั่นสิเพราะว่าโหหามอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบนี้แบบไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องรีบไปดู
เสร็จ บริษัทก็ออกมาบอกว่ามันเป็นแค่การกระตุ้นเตือนว่า อยากให้คนไทยได้เห็นว่าเราควรมีศูนย์การเรียนรู้นี้ไปด้วยกัน
อ้าว
นี่ขนาดเป็นเรื่องศูนย์การเรียนรู้นะแต่พี่พี่คนนี้ไม่ได้เป็นมอเตอร์ไซค์พี่เขาเป็นนักแสดงที่เอามาแสดง
ฮะ โอ้เหมือนมีช่วงหนึ่งอาจารย์จำได้ว่าช่วงหนึ่งที่แบบยามหล่อบอกต่อด้วยวินมอเตอร์ไซค์หล่อแล้วสุดท้ายเขาเป็นนายแบบอยู่แล้วแล้วก็มีให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่าอ๋อว่างๆผมก็
อืม อืม
เป็นคนเรียบง่ายครับผมก็มาขี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งที่จริงๆชีวิตจริงเขาไม่ได้ทำ
ใส่ อืมแล้วคนหาเจอคนขุดแล้วแบรนด์พัง
อันนี้ห้ามนะ
ทั้งที่เป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้วยนะครับขนาดเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ฮะ
คือยังคุยกันอยู่ในวงการโฆษณาเลยว่าตกลงมันคืออะไรเรางงๆคือมันเหมือนเคยทำได้แต่ทำไมตอนนี้มันทำไม่ได้มันอะไรเมื่อวานนี้ก็เลยเปิดเฉลยขึ้นมาว่าอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ยคือคนรับ half truth ไม่ได้ในยุคนี้
อืมดังนั้นถ้าสมมุติวันข้างหน้าเนี่ยทางวิทยุจุฬาจะบอกว่าอุ้ย เล็กมนชัยเนี่ยชีวิตลำบากต้องเดินเท้าประมาณห้าสิบกิโลมาเพื่อจะเจออาจารย์เอกเพื่อจัดรายการ
แล้วผมก็เดินมาร้อยกิโล
กลับไปบ้าน <laughs> อาจารย์รับนะกลับไปบ้านเนี่ยต้องรอช่วงแดดเปรี้ยงๆเอาผ้ามาตีที่ลำธารเพื่อจะหาชุดมาใส่จัดรายการกับอาจารย์เอกดังนั้นโปรดมาชม
<laughs> อืม แล้วเนี่ยผม ใช่ไหมเรื่องผมเนี่ยทำงานหลายอย่างนอกจากเป็นอาจารย์แล้วยังต้องเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ก่อนที่จะมาเลยไม่สามารถถอดเสื้อกั๊กได้
<laughs> คำตอบคืออย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปสร้างเรื่องเพื่อโกหก
<laughs> อย่าทำแบบนั้น เออไม่ได้เลยตอนนี้ก็ half truth ไม่ได้สมัยก่อนนี่ยังพอไหว
ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้แปลว่าเส้นจริยธรรมมันเข้มขึ้น
อืม
ในโลกของการตลาดอันนี้พี่ดังใจถวิลบอกไว้
ฮะ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมชื่นชอบมากเช่นเดียวกันก็คือประเด็นว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันจำเป็นต้องมี P ใหม่ๆเกิดขึ้น P ใหม่ๆเกิดขึ้นแกก็คุยเรื่อง
ฮะ
P ใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งเกินกว่า สี่ พี อะไรก็ว่าไป
ฮะ
แล้วก็มีอีกประเด็นสุดท้าย P ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมี planet people
ครับ
planet people คืออย่าลืมดูแลโลกดูแลคนนะครับแล้วต้องมี
อ๋อฮะ
passion นะครับแต่ว่าอีกประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าของพี่อ้อมดังใจถวิลเนี่ยพูดไว้ได้ดีมาก
ฮะ
ก็เป็นประเด็นที่ ผมสะกิดใจอ่ะคือคนชอบบอกว่าทำการตลาดต้อง real time
อืมอืม
เช่นเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ยิงเลยเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ยิงเลยเขาพูดเรื่องของเอ่อ
ฮะ
เรื่องของชาเขียวอยู่ก็ต้องยิงชาเขียวเขาพูดเรื่องของหมี่หยกก็ต้องยิงเรื่องหมี่หยกเขาคุยเรื่องของเลือกตั้งก็ต้องยิงเรื่องของเลือกตั้งแต่บางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ฮะ
real time แต่มันต้อง right time
อ๋อ ไม่ใช่เขากำลังพูดอะไรแล้วก็ยิงเรื่องนั้นออกไปแต่ว่าดูว่ามันเหมาะมันสมหรือเปล่า
แล้วก็ยกเคสสำคัญเคสหนึ่งเราจำ Malaysian Airlines ได้
ฮะ
Malaysia Airlines เนี่ยครับเขาเครื่องบินหาย มีคนทุกโศกมากคือญาติญาติ
ฮะ
เมื่อหลายปีที่แล้ว เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ในขณะที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อีกอันหนึ่งคือเครื่องบินมีปัญหา มีคนเสียชีวิตไปอีกมากมาย ก็สองครั้งสามครั้งติดต่อกันอย่างเงี้ยคืออันนั้นไม่มีปัญหาด้วยโดนโดนยิงขึ้นไป ในประเทศแถบยุโรปที่เขามีสงครามกันอยู่
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นมีชื่อเสียเรื่องของของอันตรายเขาก็เลยทำการตลาดซะหน่อย
ครับ
ก็เลยทำการตลาดบอกว่า ทำอะไรดีหรืออยากไปเที่ยวที่ไหนดีก่อนตาย
อืม
มาเลเซียแอร์ไลน์ทำเอง
คือไม่ใช่คนอื่นทำมาล้อนะ
อืม
ทำของเขาเอง
ก็กำลังดังเรื่องนี้ก็เลยทำเรื่องนี้ซะเลย เป็นไงล่ะ
ฮะ
real time
real time ก็เห็นพูดกันเรื่องตายๆดีนะเอาล่ะอะคุณอยากจะทำอะไรล่ะเนี่ยเครื่องบินเราเนี่ยก็ตายไปหลายคนละ
เออเขาทำอย่างนี้จริงๆ
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยฮะ
แต่มันไม่ right time เห็นไหมมันเล่นเรื่องนี้ไม่ได้ถึงมันจะ real time ก็ตาม พี่อ้อมก็เลยตั้งใจชี้ประเด็นนี้ว่าทำการตลาดอย่าเน้น real time ให้เน้น
ครับ
right time บางทีมัน real มัน real time ก็จริง แต่มัน wrong time
เออ
เออ
สุดกลับมาเรื่องความเหมาะความสมกาลเทศะอันนี้ก็เป็นมุมที่ได้ทั้งภาคธุรกิจการตลาดมุมที่เป็น macro economic ตบท้ายสักหน่อยแล้วอาจารย์เอกไปพูดอะไรในเวที
ครับ เออนั่นสิ <laughs> คุยแต่เรื่องคนอื่นตัวเองไม่คุย
<laughs> ไหนคุยเรื่องอาจารย์หน่อยสิอาจารย์ไปพูดอะไร
วันนั้นวันนั้นที่จริงแอบคุยเยอะ แต่ว่าประเด็นมีหลายประเด็นคือต้องการจะโชว์ว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่มันอาจจะไม่จริงเสมอไปในหลายอย่างก็ได้นะ
อ่า
ผมก็โชว์ว่ามีคนบอกว่ายุคนี้เด็กในมหาวิทยาลัยน้องๆที่กำลังจะเข้าไปทำงานกันหลายๆท่านเนี่ยครับเขากำลังสนใจอย่างมากที่เขาจะเป็นสตาร์ทอัพ บอกว่าอยากรู้จริงมาถาม
อืม
อาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือมาถามนิสิตในมหาวิทยาลัยสี่ผมสอนน้องปีหนึ่งผมเนี่ยสอนน้องปีสี่ผมปัจฉิมนิเทศนิสิตในปีที่ผ่านมา
ฮะ
ผมให้ยกมือในสารพระเกี้ยวเนี่ยครับให้ยกมือในสารพระเกี้ยวว่าใครอยากทำสตาร์ทอัพบ้าง
ฮะ ฮะ
หาไม่เจอเลย
ทำไมล่ะฮะ
เขาไม่ได้อยากทำสตาร์ทอัพครับยุคนี้แล้วผมก็ถามใครอยากทำข้าราชการหรืองานราชการอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเงียบทั้งห้อง
ฮะ
อันถัดไปถามว่าใครอยากอยู่องค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นของไทย
ฮะ
ก็มีหลอมแหลมแต่ถ้าถามเขาว่าใครอยากอยู่
ฮะ
inter conglomerate คือองค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นอินเตอร์บ้างยกพรึบ
อื
ทั้งห้อง แล้วผมก็ไปถามที่ไหนบ้างล่ะ
ม
ต้องเป็น Facebook Google แน่เลยเขาบอกไม่จำเป็น คือขอให้มันเป็นอินเตอร์จะเป็น Facebook Google หรือจะเป็น Price Waterhouse จะเป็น เค พี เอ็ม จี จะเป็น Ernst and Young จะเป็น Deloitte จะเป็นเอ่อ Exo Exxon ได้หมดเลย
ฮะ
ผมก็คิดในใจนี่มันยุคเมื่อสิบปีที่แล้วนี่
ฮะ
หรือ สิบห้า ปีที่แล้วที่คนวิ่งเข้าบริษัทอินเตอร์ขนาดใหญ่ ย้อนกลับนะครับไอ้อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยรู้ งั้นองค์กรที่กำลังจะดึงคนเข้าทำงานเนี่ย
อืม ฮะ
อย่าได้ไปพูดประเด็นอื่น ถ้าวันนี้อยากดึงน้องที่เป็นน้องเก่งๆ อยากเข้าไปทำงานด้วย อาจจะต้องมีประเด็นนี้ด้วยเขามีโอกาสที่จะทำงานระดับนานาชาติ เขาไม่ค่อยกลัวภาษายุคนี้ แล้วเขาก็เห็นว่าโอกาสที่เจริญเติบโต
อืม
เขาเป็นคนที่เราเรียกภาษาว่า global citizen เนี่ยมากขึ้นคือก็ไม่เดือดร้อนใจกับการจะไปอยู่เมืองนอกก็เป็นโอกาสดีของชีวิตด้วยซ้ำแล้วพอเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เดือดร้อนใจ
ฮะ
แต่ผู้ใหญ่บางคนเปลี่ยนที่แล้วก็จะรู้สึกรำคาญใจ
ฮะ
ไม่เหมือนกันน้องเขาเป็น global citizen เออให้เขาไปอยู่ที่ไหนก็โอเค ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แล้วบางทีก็รู้อยู่แล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่าทางออนไลน์ข้อมูลมันถึงกันหมดอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เราไม่ค่อยรู้ เรานึกว่าเขาจะสตาร์ทอัพพี่ๆเป็น Gen Y ชอบสตาร์ทอัพเพราะอยากรวยเร็ว พี่ๆไปสตาร์ทอัพซะจน fail หมดแล้ว
ฮะ
วันนี้เนี่ยวิทยากรที่สตาร์ทอัพจำนวนมากหลายท่านเนี่ยเราหาตัวไม่ค่อยเจอก็จะเป็นท่านเดิมๆเยอะอะคุณเล็ก
อ่าใช่ โอ้มันเปลี่ยนไปเยอะนะอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อยากจะทำธุรกิจของตัวเองสตาร์ทอัพมาเป็นสตาร์ทอัพ สมัยวัยเราเรียนเนี่ยอยากเป็นนักร้อง <laughs> อยากประกวดอยากประกวดเรียลิตี้
Gen Y มากเลยนะ เออ Gen Y มากเลยนะ เพื่อนผมเนี่ยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง
<laughs> เออ
ถ้าดูอยู่อย่าว่ากัน <laughs> ก็เอาความลับมาบอก เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเรียนคณะนี้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
ฮะ
เรียนเทพเจ้ามากสิ่งแรกที่ทำหลังจากเรียน
ฮะ
เรียนจบคือไปสมัคร เอ เอฟ Academy Fantasia
ปรากฏว่า
เข้ารอบลึกสิบหก
โอ้โห
คนสุดท้าย
เอาส
อ่า
ิ
แล้วก็ไปตามความฝันตัวเองดูสิก็ผมก็ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบการคิดไป
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบริหารจัดการให้ดีคือเรากำลังจะต้องบริหารจัดการ Gen ไม่ใช่แค่แค่นี้สอง Gen X กับ Y ในองค์กรก็เหนื่อยจะแย่แล้ว เรากำลังจะเข้าสู่การบริหารจัดการสาม Gen
ฮะ
X Y Z
อืม
และในอีกไม่กี่ปีเราจะเจอสี่ Gen ในองค์กรเดียวกัน
ฮะ
X Y Z Alpha ท่านเตรียมการหรือยังว่าแต่ละแต่ละ Gen เขาต่างกันยังไงบ้าง
ฮะ
สมัยก่อน X กับ Y ทะเลาะกัน ต่อไปท่านจะเจอว่า X กับ Y อ่ะยังทะเลาะกันเหมือนเดิม จนวันนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่ แล้ว Z เข้ามาจะไปเข้าพวกกับ X และเกลียด Y ที่อยู่ตรงกลาง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
โอ้ตายจริง
X กับ Z เนี่ยที่ข้ามเจเนอเรชันเขาเป็นแม่ลูกพ่อลูกกันมาเขารู้นิสัยกันมาก แต่ไอ้ Y ที่เป็นคนตรงกลางนี่แหละจะโดนแซนด์วิชครับ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยท่านเตรียมการหรือยัง
เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยไว้ขยายความต่อในในโอกาสหน้าแต่ว่าน่าจะเห็นทั้งภาพธุรกิจโดยภาพรวมแล้วก็เทรนด์รวมไปถึงเรื่องกำลังคนด้วยนะครับนี่คือ Biz Genius วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับชมแล้วก็แชร์นะครับเจอกันได้ใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ